วันนี้วันพระ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบปั๊มน้ำกันนะครับ ก็คือน้ำขึ้นมาในระดับสูงสุดของวันนี้ละ ก็ กักเก็บได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก่อนที่มันจะซึมลงไปใต้ดิน แล้วก็ทดสอบไปรอบแรกแล้ว ก็มีท่อหลุด บริเวณรอยต่อนะครับ แล้วก็แก้ไขไปแล้ว ส่วนสปริงเกอร์ก็จะอยู่ตรง นู่นนะครับ อยู่บริเวณกลางสวนข้าวโพดเรา เดี๋ยวเราก็ลองเสียบปลั๊กแล้วก็ทดสอบกันเลยครับ ก็ปั๊มทำงานแล้วนะครับ ก็น้ำขึ้นไปแล้ว ออกที่หัวสปริงเกอร์แล้วด้วย ก็มีท่อหลุดบริเวณนี้นะครับ <laughs> พุ่งเป็นน้ำพุเลยคันนี้ น้ำพุกลางสวนนะครับ ซึ่งทากาวไว้ไม่ดีก็จะหลุดนะครับ ส่วนข้างล่างก็ เราวางแผนเดี๋ยวจะต่อ หัวฉีดน้ำอีกหนึ่งหัวนะครับบริเวณนี้ ส่วนไอ้ตัวใหญ่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็มันลักษณะการทำงานที่ตั้งค่าไว้ก็คือ วนไปกลับนะครับ จะมีกลไกให้มันวนไปกลับ ก็ หัวสปริงเกอร์ขนาดยักษ์ของเรานะครับ รัศมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 50 เมตรเลยทีเดียว ก็ทำงานได้ดีครับ ถ้าน้ำล้นในแปลงข้าวโพดนะครับ ก็จะไหลกลับมาบริเวณสระ นี้นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำเข้าอีก ส่วนตัว ที่เราทำคันเข้าไว้เนี่ยก็ถือว่าโอเคสมบูรณ์นะครับ พอเราทดสอบมาในระยะหนึ่งแล้ว ก็ทำเหมือนคันนาไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่เขา ก็วางแผนออกแบบให้ดีๆ แล้วก็ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ น้ำที่เหลือจาก ในการรดน้ำข้าวโพดก็จะวนกลับมาในสระนะครับ ยังมีน้ำรั่วนิดหน่อยนะครับ ตามรอยต่อที่แบบ ในการสวมทับหรือในการต่อไม่สมบูรณ์นะครับ น้ำก็จะพุ่งออกมาอย่างนี้นะ ปิ๊บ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 นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทดสอบดูดน้ำให้แห้งนะครับ ใช้เวลา กี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ ก็ ใช้เวลาอยู่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ